เดินทางแบบม้วนเดียวจบนะคะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเดินทางไปเยือนกัมพูชาเป็นเวลา1วัน และก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว ได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา และพูดถึงความร่วมมือที่จะปราบปรามการมีแก๊งหลอกลวงหรือว่าแก๊งสแกมเมอร์ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพร้อมคณะเดินทางไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เพื่อพบกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา ในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ และเจรจากระชับความสัมพันธ์ของสองประเทศ เมื่อเดินทางไปถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญ นายฮวดฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความสัมพันธ์กับรัฐสภา วุฒิสภา และการตรวจสอบของกัมพูชาให้การต้อนรับ เมื่อเดินทางไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการ และย้ำความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชาที่จะเข้มแข็งมากขึ้น ผู้นำกัมพูชาแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาในการขึ้นดำรงตำแหน่ง ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตเข้ารับตำแหน่งค่ะ ประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยในการหารือทวิภาคีก็คือ ขยายความร่วมมือด้านเศรษฐกิจให้มากขึ้น ตั้งเป้าการค้า2ประเทศให้ทะลุ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก 2 ปีข้างหน้า เพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่าจากช่วงที่ผ่านมา ด้านความมั่นคงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเสนอให้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม เพื่อเดินหน้าพัฒนาจุดผ่านแดน เพิ่มการค้าชายแดน และเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน สื่อกัมพูชารายงานว่าเนื้อหาในการพูดคุยระดับทวิภาคี ครอบคลุมเรื่องการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว ธุรกิจ การเดินทางเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศ ทั้งทางอากาศ ทางราง และทางถนนค่ะ ขณะที่ปัญหาประเด็นสแกมเมอร์ อาชญากรรมออนไลน์ข้ามแดนก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยด้วยข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้เยี่ยมคารวะ ควรโซดารีประธานรัฐสภากัมพูชา สายชุมผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และประธานวุฒิสภากัมพูชา รวมทั้งอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีกัมพูชา ไม่เพียงคำสัญญาที่จะกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ในการเดินทางเยือนกัมพูชาครั้งนี้ทางกัมพูชาได้แต่งเพลง และทำมิวสิกวิดีโอเพื่อให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของไทยด้วย